หาร้านกับข้าวแม่นัตตี้จุมจังเด้อเมื่อวานนี้แบตหมดว่าจะ อ่าไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ชมอยู่นะครับ เนี่ยวันนี้มีสองเมนู ปลาราดพริก กับ อย่างนะติปลาราดพริก
ยำยำ
ยำรวม
ยำสองเมนู
หอม ก็จะทอดปลานะ ยำรวม
มันเกี่ยวกับมันใส่
มีสองเมนู โอ้เย็นดีฝนคงสิเบิดแล้วล่ะมั้ง ฝนเบิดแล้วล่ะตอนนี้
ขายขายของลงแล้ว ไอ้น้ำกระเทียมดอง มาลง กับหมูก็มาลง
ว่าจะเอา ปลาราดพริก ปลาราดพริกขายเท่าไหร่นะตี้ชุดหนึ่ง
หา
ปลาราดพริกขายเท่าไหร่นะ ห้า
อะไรที่หกสิบบาทแต่วันนี้ปลาเม็ดตัวบักไซเบลเลอร์เลย
หกสิบบาท เออไปไปดูตัวปลา
แล้วต้นตัวปลาเนี่ยเธอ
แม่งกับแกงยี่หลีได้พี่น้อง
นี่ยังดูตัวปลา
อืมเอาไปหนึ่งตัวแล้วก็ ส้มตำก็พอแล้ว
ต้มตำ
ก็เที่ยงวันนี้
เอายำยำกันครับ
รู้สึกหิววันที่เพื่อนหนึ่งท่านเด้อ เฮ็ดหยังอะยำบ่
ยำค่ะยำรวมนี่ไงเดี๋ยวอุปกรณ์การทำยำกันดู
อ๋อยำรวมอุปทานยำรวมยำรวม
ก็เปิดดูสิคะ
ยำรวมเอ้าหมาเห่าเพิ่นหลายเพิ่นละเมื่อแม่นั่น
นี่ไงเครื่องยำค่ะ
อืม
พวกหมอกพวกหมึกพวกอย่าง
โอซี่ยำนางยำอยู่นี่เลยบ่
แต่ฉันจะยำใส่กล่อง
อืมอืม
ติน้ำมันมาเทลงมาอันนี้มันหยังเธอน่ะใหม่ก้อนได้แต่คนเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยตายใหม่ก็แป๊บหนึ่งค่ะ
ไม่นี่ล่ะสัว ก็มาบุกหลังครัวกันเลยให้เห็นกันเลยสั่งได้เลยเด้อ จะรวนเนื้อก่อนเอ้ยรวนหมูอะหมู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 
นี่กะทิ มันอยู่ใส่เธอ
อยู่ในนี่นี่อยู่ในหม่องอ่ะ บ่บ่ที่ที่ใส่แล้วน่ะอยู่ในเครื่องถุง
ที่บอก
มัดปากไว้แล้วบ่ถุงมัดปาก
ไม่มีนะ
มีอยู่กลางหมู่นั่น มันบ่มีคนหยิบไป พุ่นเออ
เออ
อันเด เทียมตัวนะ เทียม สวัสดีเพื่อนทั้งสามท่านเด้อ อยู่กับร้านคุณแม่นัตตี้เด้อจัดแสงแสง แสงอ๋อแสงโอเคเปิดแสงแล้ว นางกำลังรวนเนื้ออยู่
ลงเบิดเลยคันบ่ใส่หยัง
อันนี้หมึกกรอบหมึกกรอบก็ลวกมานะติลวกมาแล้วมันบ่
ลวกทุกอย่างค่ะต้องลวกทุก
เบิดทุกอย่างเฮ็ดสุกเบิด
ลวกทุกอย่างเนาะ
อ่าแล้วก็พยายามทีละนิดละหน่อยค่ะ
ลวกทุกอย่าง อันนี้
ทำทั้งเดียวก็ไม่ได้ค่ะ ผักเราก็ต้องลวกด้วยนะคะ
อืม
แครอทก็จะลวกมันสะดุ้งสะดุ้งค่ะ
บอก ใช้เป็นเตาถ่านนะพี่น้อง
อ่ะกับมีฟืนกับมีค่ะทั้งทาน
เตาถ่านประหยัดมากฟืนก็มีถ่านก็มีแก๊สก็มี
ทั้งทานทั้งฟืนทั้งแก๊สค่ะ
ฟืนก็ใช้ เออแล้วเป็นเห่าคนเนาะ
เอาดีดีเอาคน
อืม
ไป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  ยันน้ำมันใส่ตรงนี้ เดี๋ยวมันมาดูดร้อน
<coughs>
ออกไปออกไปออกไปมันได้แถวนี้
รอเอาแนวกินอาหารอยู่นะครับ แต่คิดว่าจะเอา ปลาราดพริกนี่แหละ
กำลังรำ
น้ำจิ้มได้แล้วเนาะ หิวข้าวแล้วกินเมาค้างยามใดแม่นโลด
แต่ไหนมันจะมากัด
อ่ามาโอนหัวมาโอนหัว
มันจะมากัดกันใส่หมอ
นั่นล่ะ อันนี้ยำรวมนะ เป็นยำรวม
วันนี้
ยำรวมขายเป็นถุง
เป็นกล่องเหมือนกัน
ถุง อ๋อกล่องเท่าไหร่
กล่องละห้าสิบบาท
ห้าสิบ
กล่องห้าสิบบาทยำรวมนะ
จ้าชุดละห้าสิบ
ชุดละห้าสิบบาท
กล่องใส่ใส่กล่องที่สวยนะ
อืม อืม ส้มตำก็มีเหมือนเดิม นางกำลังรวนหมูอยู่
พูดเลย
Hello Hi good Hi ทักทายครับ ทักทาย Hello Hello Hello
คิดว่าผิดคิดว่าพอดีทำนี่เนาะเห็ดเผ็ดแบบเนาะ
Miss you miss you มะกรูดมะกรูดมะกรูด
นี่เลยยายจูมาแล้วแล้วมาทำน้ำกัน
อ่ามาเห็นน้ำยำ มาทำน้ำยำมันกำลังจะทำน้ำยำนะ Hello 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 Hi good Hi morning good morning
มันจะเสียปาก
Good morning City Thailand yes yeah Thailand
คิดแค่นี้เอง เป็นทอดไปเรื่อยๆกับแม่นเขาแต่ว่า
Thailand yes City Thailand Thailand กาฬสินธุ์ Thailand กาฬสินธุ์ Province Thailand โอ้ยมันเย็นก่อน ฝรั่งทักมาฮัลโหลเดี๋ยว
สองโล
ซิตี้ไทยแลนด์แปดโลเก้าโลสิบโล
ให้มันกดได้ปิ่มอ่ะ
เฮียอะไรเฮียเป็นพัน
ได้ปะ
อืม
อืม ยังไม่ทันอีกอยู่
ตานั่นเด้มันหยังนั่น มันยังอยู่ว่ะ
มันภาษาอังกฤษว่าอย่างนอใบมะกรูดนี่เนาะเลมอน เลมอนกูด <laughs> ใบมะกรูดอะเลมอนกูดเชฟมาแล้ว
เลมอนกู ไม่ใช่น้ำยำแบบนี้ไม่กู
เชฟทำน้ำยำมาแล้ว
ตานี่จะเอาไปตั้ง
เลมอนกูด
ให้จัดกล้องขึ้นเลยแต่ได้แต่ยักหน่อย
มาแล้วเจมาทำน้ำยำแล้ว
ขอแน่นั่นจ้ะ
นี่มาวุ่นวายเนี่ยนี่มาวุ่นวาย ยังมาวุ่นวาย
เป็นยัง
กิดไปแล้วนะพ่อนะเอื้องผู้ใดเป็นหยัง
อืม
อันพี่น้อง
อ๋อให้ขาว
สมสมรากาตาย
อ๋อ
ผู้ใดกะ
กูจะ เอากินนี่หยังล่ะต้องมันน่ะ
รอให้มันเย็นก่อน
หมูให้ก็สุกแล้วไม่ให้เหรอ
นี่เครื่องตำ เพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นอยากเฮ็ดนำมันนะ
มันไม่กินเหียงกระดาษ
มึงอย่าเข้าไม้กูซิมกูแปรงฟันเขาก็เศร้าเย็น
ว้ายมากินหยังซั่น
โอ้ย
บ่
อืม
มันแตกไปเนี่ยที่หนึ่งอุทัยเนี่ย มั่นใจค่ะในการทำ
<chuckles>
แปรงฟันเขา
ขี้ดื้อคัก
กระดาษ
ก็เศร้าเศร้าเฮ็ดจังได๋ก็สร้าง
มันขี้ดื้อคักมันบ่แม่นธรรมดา
การแต่ตัดประกอบ หมูสะดุกหมูอะไรก็มันแปลกเกิน
ละบ่พอบอกให้เขาสูบแล้วแล้วใส่ขยะ
หมูหน่อย
มันสิโดดสูบปลา
บ่โรยเด็ก อีนั่นพอเดี๋ยวไปกูดอันนิดเดียวกับพอ เมื่อไหร่ดิ
หอม น้ำบักพริกบ่
เจียวกับพริก
เจียวพริกอืม
เจียวกับพริกเด้
โอ้อันนั้นเป็นน้ำจิ้มมันน่ะบ่
เออ
น้ำจิ้มมันน่ะ
เฮ็ดเป็นบ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้ม
อืม
อันนั้นเด้
บ่
คือขัวให้บักพริกมันสุก
โอ้
ไปเลย บ่ได้เอาบอกกันนั่นเด้คันเฮาบ่ขัวมันจะขิวบัก
อืม อืม
เฮ็ดนั่น
เฮ็ดเฮ็ดจักชุดน่ะ
นี่ได้ยี่สิบ
ยี่สิบชุด ไปก็มากินกับบักโตนล่ะพวกนี้มันก็บ่กินนะ พากันซุงอะไรกันอยู่ตรงนั้น หิวหิวครับมาครับหิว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  คุณเซศักดิ์ แม่นบ่ พี่เคศักดิ์สวัสดีครับทักทายครับหิวครับหิวจัดเลยครับ ตอนนี้มีสองเมนูครับเป็นเมนูยำรวมกับ ปลาราดพริกนะครับใช้เป็นปลา ใช้เป็นปลานิลบุกหลังครัวคุณแม่นัตตี้นะฮะอาหาร
เอาไปมาขูดยี่ปิ่ม
ร้านอาหารคุณแม่นัตตี้นี่แหละเรามาบุกหลังครัวนะฮะ
เมื่อกี่บอลลงไหลบอเข้าประกัน
อืมร้านกับข้าวนะแกจะทำกับข้าวขายนะครับ แล้วก็มารอเอาอาหารนะครับพี่สวัสดีครับหิวหิวหิวมันมันกี่โมงแล้วครับเนี่ย เอาสิบโมงแล้ว
นายยายอีไปก็ผู้ใดสัตว์
แต่นั่นโดนน้ำร่วง
นี่ไงคือปอกมันแห้ง
ก็จะขายเป็นชุดอันนี้ก็จะทำเป็นชุดนะกล่องละหกสิบบาท
ได้แนมไปแล้วสิบ่
เป็นยำรวม นะฮะเป็นยำรวมมี ปลาหมึกดอง
ปอกมาติเยียบไปให้เขาอัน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 แอบไอ้เล็บตุเลยให้เขาปอก
ฮอทดอก ฮอทดอกรวม
มันอ่อนอยู่พร้อม
อันนี้ผัก ต่างๆ มะนาวใช้มะนาวสดเด้อ
เดี๋ยวคุณสูเถียงกัน
อืม นั้นเป็นปลาราดพริก ปลาราดพริก ปลาราดพริก
อันนี้น้ำยำค่ะ
อันนี้น้ำพริก
ไอ้ตุ้มหมูเขาร้อนหนาใส่เลยแบบตุ่มมันห่อนอยู่นี่
เนาะ ราดพริก
แล้วมันบ่ทันเย็นจังใส่เพิ่มที่หอย
มันจิยุบเด้ รอให้มันเย็นก่อน หอมกลิ่นหอมมาก อืม
รอให้เย็นก่อน
น้ำกระเทียมดองค่ะ
ขายไม่ได้น้ำกระเทียมดองป่ะ
ใส่หลังยำค่ะ
มันเป็นตะตกเตะตัว ตกเปงเลงลงซะ
ล้มหัวล้มบอกล้มลง
มันเบิดฝนแล้ว
ก็จะไปตีมันนี่
บ่เด้ พี่น้องทางนั้นบ่
เด้อน้อยใจบ่
เมืองไหนครับ เมืองกาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์ครับ อำเภอกุชินารายณ์กาฬสินธุ์ครับ
ต้องวันจะไปหยุด
เมืองกาฬสินธุ์เรานี่แหละครับ
เอาไปใส่เบิดก็น่าเสียไว้เฮ็ดอิหยัง
หิวจัดใช่ไหมครับ นะกำลังทำน้ำยำ เรื่องเหลืองนั่น น้ำกระเทียมดอง
โอ้ยเห็ดเห็ดอร่อย
ขาดไม่ได้นะน้ำกระเทียมดอง
นี่ทอดพริก นี่ว่าใส่พริกป่ะ
เมืองกาฬสินธุ์ครับ
ใส่ตะไคร้
อ่า พี่
น้ำมะนาวมะนาวก็เข่งหนึ่งนะคะ
อ่า น้ำมะนาวเป็นเข่งมันบ่เธอ
ได้บ่เนาะมัน
นี่บ่ข้างบน
สี่ได้แปดเข่งมาสามสิบบาทเข่งหนึ่ง
สีแดงโอ้นี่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 
เป็นแม่หนังมะนาวมะนาวเข่ง
อันนี้มะนาวค่ะ
โอ้มะนาวมะนาว
นั่นมะนาวสดๆเลยจ้า
ใช้มะนาวสดเด้อ ใช้มะนาวสดสด
บีบแล้วใช่ปะ
บ่ให้จะเฮ็ดอย่างนี้อันต้องเป็น
บ่กูบ่บีบเด้อ
ให้เป็นมะนาวสดสด เป็นน้ำยำเรา
เอามา
ฮะ เนี่ย โอ้ เงินนี่เท่าไหร่คือกัน เอาทอดพริกขวดหนึ่งกับพอ ทอดพริกมาที่ตรงนี้กับพอ
อยู่งานหมันนี่บอกโอ้ยอยู่งาน
นั่นอิดเหรอมี
สลัดสีฟ้ามันจังสีอันนั้น
ตลาดฟ้าเอาแต่เรือใบบอก เรือ เออเอาตลาดฟ้า ทีนี้เอามาโหลดทั้งนั้นมาก็ได้
อันนั้นก็ทอดปลานิลเจ๊ติ๋ม แผนกหน้าเตา
อันเนียน
<laughs> เตาฟืนแล้วก็เตาแก๊ส
อันเนียนได้ทุกเสาจ้า
แผนกเตา
ขาดมาได้อีกจักหน่อยเด้อนี่
<laughs> ทอดปลานิลใช้เวลานานเราใช้นะ เออเจ้าสีแดงกันเนาะ อืมน้ำตาล
เอาบ่
ตัวใหญ่เด้ปลาเนาะ
ใหญ่มันไม่ตัวใครอยู่
ที่พี่ตัวนี้ใหญ่อีหลีอะ อืม ปลาตัวบักเอ้บเลยพี่น้อง
คือเราครึ่งกิโลเลยนะวันนี้
อืมใหญ่เด้
ปลาตัวใหญ่อันนี้
ปลาก็คือคนนะครับ
ต้องเอ้ยไปเก็บหมากกันนะมากินแน่ต้อง
อืม
ลูกเอาใช่หรอ ต้องตา
เอามา เออมาไฟน่ะไฟน่ะ
อย่าไปใส่เท่าก่อนไป
พ่อไปพุ่นไป
ไปไปไปใส่เท่าเด้อ
ไม่ใช่เลย
แล้วไปบ้านเป็นเอาไปกินของนะ
โอ้ไปนั้นก็แม่มุ้ยไปถ่ายแม่มุ้ยข้างนอกพุ่น
ใส่เท่านะเด้อหมดแรงยังบ่กัดกินได้หน่อยเด้อ
ใส่เกลือเนาะมันยังบ่ติดหม้อเนาะ
พี่เอ้ยไปเก็บหมากกันนะมันแม่สิพอ
เอาเกลือโรยบ่นี่เกลือนี่เนาะ
กูตั้งนะ
เขาใส่แต่ที่เหลือของเขาใส่มันสิเค็มเพราะว่าเขาเห็น
อืม อืม บ่ อ๋อ
อยากคนไปบอก
สูตรใส่เกลือนะแม่น
นี่ค่ะ
เบ้อ
ปลามีแต่ตัวใหญ่
สั่งเลยจ้าสั่งเลยสั่งเลย
สั่งเลยจ้ะแต่เขาสั่งพวกกันส่งที่ไหนกระส่งอยู่อยู่บ้าน
<laughs> อยู่บ้านเราก็เบิ่งนั่นน่ะ เอาลง Facebook นะ
มันหลอดได้บ่หลังไง
ย่ามันก็แตกเดียว
สิดูดบ่จ้า
ยาง
ดูดนี่บ่
เกลือ
โอ้ <laughs> เขาเคยเขากินพอดี
เกลือ ปลา หมายพวกกัดบ่
บ่
บ่
ดูดเลย
ลงไปเลย
เหม็นพรึง
พี่ไปเก็บหมากกันนะมากินแน่ ม่วงหาวมะนาวโหมากินอะไรหรอกล่ะ
เอาหมูวัดป่าลงไป
ต้องตามมาเด้อระวังเด้อ
ที่ดินนะลงไป
เอาแล้วล่ะประมาณนั้น ไม่เปล่าซื้อเลยเที่ยงคนแน่
นี่อย่าง
เอาก็อยากเขาคือกัน
เอาปรุงน้ำย่างไปซื่อๆบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเบิดเฮ็ดเฮ็ดแต่ละกล่องสองกล่องตะกล่องตั้งไปซื่อ
ข้อยก็อยากคือกัน
อ๋อเออเออ
ๆบ่สิว่าเฮ็ดนั่นละหลายเนี่ยมันบูด
เฮ็ดไปเรื่อยๆต้องตา
เอาไปน่ะ นี่เห็นแต่ละกล่องสองกล่อง
ผุดไปหาตี้ตี้มันไป
ใช่อีกตอนนี้นะหมูก็ลง
ตี้มันไป
สิกินจังสีมาสั่ง
หมูบ่ลงเลยประตู
สิกินแล้วเด้อเนี่ยหิวข้าว
ฉันสิเอาสูตรหนึ่งอยู่
ฉันสิเอาปลาชุดหนึ่งคือกัน ไม่กินข้าวเที่ยงพอดีสิบเอ็ดโมงล่ะ ไง
บ่เผ็ดเดียวบ่
อืม
พอดีนั่นล่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเนี่ย
ไลฟ์นานๆก่อนวันนี้
เอารถนี่มา มาตัดกินแล้วก็ติดเผ็ดแล้วบาด
ไลฟ์นานๆก่อน
ที่จืดจะได้เลย เราแต่สติอยู่
เมืองกาฬสินธุ์นี่แหละพี่น้องหิวบ่ติเราว่า
เอากินน้ำปฏิปฏิเขาติเติมน้ำ
ๆต้องบอกเนาะมั้ง
อ่า Hello Bangkok Hello
ของน้ำปฏิมาโจ๊ก หนักป่า
นั่นล่ะจะ
อีก
Bangkok City
ซื้อปลาไป
อันถ้าฝนบ่ตกอีกหามื้อเดี๋ยวจะสอบก่อน
Thailand yes อ่า อืม
ว่าอยากได้สามอยู่คือว่าได้มีเงินฮะ
ว่ายหามาเด้อ
จ่ายสองได้อยู่บ่
จ่ายสองทุ่ม
สองศอก
นั่งนับเลขก่อน
คั่นมะนาวบ่บาดนี้
ให้กูโลดสามมันละ
สิได้เขียนออเดอร์ไว้เด้นี่
เพราะว่าอัน
มะนาวสดสด
เดือนนี้เฮ็ดงานสิบมื้อนึงเนาะ
เพื่อเด็กนั่นหมื่นอยู่
สดจากไร่
เนี่ย
เด็กนั่นหมื่นอยู่
เอาเงินหมื่นกับบ่ให้ไหนซื้อได้หน่อยซะแตกโอ้
เว้าโลดมันบ่เข้ามีแต่ฝรั่งเบิ่ง
เขาไล่สดอยู่บนนี้อะไร
มีแต่ต่างชาติเบิ่งเว้าโลดมันก็รู้เรื่องดอกพวกนี้มัน
รถแต่ยาก
คอมเมนต์มามีแต่ต่างชาติ
ใช่หนุ่มฝรั่ง
แม่น
เออมันคือแม่เนี่ย
นัตตี้สิได้แฟนต่างชาติกันช่องข้อยนี่ล่ะ
เอาแต่สิได้ตัวเนี่ย
ซะมางามแท้เนาะ
เอาแต่สิได้
สามสิบบาทของนี่ใหม่
โอ้เป็นราคาว่าซั่นเด้พี่น้องเข่งหนึ่งนี่สามสิบบาทนะ
ไหนสิได้
เขาให้ซื้อแล้วให้ซื้อๆนี่ล่ะ
เข่งนี้น่ะ เข่งบักเอฟนี่
ยายตัดก็ให้ตื้มมา
สามสิบบาท
ว่ากูไปหาหมักนาวใส่ที่แรกว่าเดี๋ยวน้ำยายเดี๋ยวมันมีคนไม่เห็นต้นของยายไหมอุ้มยายไหมไปเก็บ
อืม
มุมมันหล่นแล้วก็เก็บให้เบิด
นี่แหละซุ้มมันหล่นมันน้ำดี
เพิ่นเพิ่นบ่บีบใส่ถ้วย ไข่เค็ดแค่
บีบลงหมอบีบลงหมอโลก
บีบใส่ถ้วยตอนนั้นอย่าห้องกินอยู่ต้องไม่ฝึก
แม่น
เอากระติ้นไปน้ำมัน
บ่ใส่บักกันนั่นซะบ่ต้องใส่บักทั่วดินน้ำนั่นยัง
ไอ้ต้องคือเงียบเด้
บ่บ่ใส่
บ่ใส่ล่ะบ่แซ่บ
แม่นไปนำแม่นแล้วบ่
บ่ใส่
ฉันก็บ่ชอบ
อา ไปนำแม่มันแล้วบ่ บ่ได้เบิ่งเดะ
ลวก
จะน้ำไหลเจ็บแล้วแล้ว
ลวกแล้วบ่เนี่ย
ลวกแล้ว
ปลาหมึกบ่ทันลวก
บ่ให้ลวกจักอย่างเลยถ้าไปลวกเอานี่ล่ะ แค่น้ำย่ำนิดแล้วแล้วเท่าก่อน บีบไม่ติ่มมัน นั่งบีบโลก
เอาปลายมีดตีบมันยังออกดีก็ปลายซ้อน บีบใส่ถ้วยให้กันนะ
มันจะกำหนดได้
บีบใส่หม้อโลก
เอาปลายทางมันคมๆ บีบหมุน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 ขึ้นโลดเลย
โอ้มีแต่ย้ายสำลีบ่ไป
ลมลงทางใต้พอดีแต่ว่าเราบ่เหม็นนะ
ย้ายสำลีบ่ไป
ลมลงทางใต้พอดีมันบ่เหม็น <laughs> อ้ายต้องเหม็นขี้
มีอุ้ยเหม็นเหม็นกำลัง
บ่เหม็นเด้เนาะ มันลงทางใต้พู้นน่ะพัดหนีพอดี
หมาหมา นี่นะหมาหมาจะผิดไปตัวเด้
ผมพ่อดีว่าทำในติ่มก่อน
อืม
กูได้แหละนั่งอยู่นี่มึงคือว่าหมา
ย้ายย้าย นั่นเด็ก
หมาหมา
โอ้มันเห็นนัง
ตาจ่ายเงินเขานี่
อืม
มันเห็นนังหน่อง
อืม
เลยหมาหมา
มันบ่แม่นธรรมดาไอ้ต้องน่ะ
เลือดแม่บอก
นี่เพิ่นปะน้องบ่
อืมเห็นปลาหน่องเพิ่น
ถึงบีบเอาถึงบีบเก่ง
นี่มาบีบใส่ถ้วยมันจะผงไง
ตรงน้ำยำ
บีบทั้งโลก
มันบัดเทือมันส่ง
เอาผู้ใดไปซื้อบักซอสบีบ
มือสิไปยังหน่อยยัง
ในตองสบ
เอาบ่ซี
ไป
จาก
มซะบ่นังว่ามันบ่จะส่งอยู่บ่
แก้มเบิ่งเด้อมันเปรี้ยว ไอ้กูมัก
สมหน่วยใหญ่แท้เนาะ
มันโสมันหมอใหญ่นั่นน่ะมันเป็นรสแบบเปรี้ยวหวาน
มันพันธุ์อิหยังวะนี่
บ่เผ็ดซื่อๆนี่
แล้วก็มีเผ็ด เป็นสีปันให้บีบยังไง
เปรี้ยวหวานนำมันแหละ
เอาบักพริกใส่น้ำมันยังแบบเขา ปั้นมันยังสี
ตำมันบอก
อืม
งามปั้นบักพริกใส่นะบักพริกเอาปั้นน่ะ
ตำตำ ตำแล้ว
อย่าปั้นน่ะนี่น่ะ
เอาละปั้นซะอีก
ใหญ่มากเลย
นี่ว่าเผ็ดปวดบอก
โอ้ยซื่อๆอยู่ซิมึงแน่
เป็นน้ำสั่งไปเอาเอาเย็นนะ
เปรี้ยวบ่ ยายไหมต้นเฮือนนั่นน่ะ บอก
ปลาจะโตละมื้อนี้
ว้าว
ปิ้งแล้วแบบปิ้ง
เจ้าโต
แล้วเลยไปจักโตแล้ว
ให้มันหิวคักๆยังแซ่บ
นะ
เออปิ่นมาทางเลยสดสบาย
เอาทีละนนมันว่าในโพดลงบ่
เออบ่เป็นหยัง ไล่เนาะ
โอ้ไล่กับมาไล่ใส่ตะพี่โพด
<laughs>
แทนที่เสียนไอ้
โอ้กลิ่นหอมมาก
แล้วแล้วแล้วโพดลงให้
นี่เด้
กลิ่นหอมมาก
อ่ะอ่ะอ่ะ
กลิ่นหอมสุด
พี่พ่อพี่โอเน่เลยแหละได้ไป
ๆมีเดี๋ยวก็โทรหา
ก็สิปล่อยไก่อยู่ดอกได้อยู่ดอกมันมีอยู่
คุณนายยังไหวมาซื้ออยู่คุณนายปรม ฉันจะไปซื้อนางนะ คุณนายปุ่ม
มันอยากกินเปรี้ยวเพราะ นี่แม่ยายตูเราเป็นคนกินเปรี้ยวเด้
ซิม
เออ
กัดยำน่ะนกเปรี้ยวนั่นแหละถ้ามันมันจะเป็นจืดไปไม่ได้นะเปรี้ยวออกหวานแล้วก็เผ็ดๆนิดนึง
เผ็ดเปรี้ยวหวานยำ
ซอนน้อยมากกันนะ
อ่า
เอามาซอน
เออเพราะเขาใส่เครื่องเข้าไปอีก
มันใส่เครื่องจืดนี่
แม่นอยู่
จืด
มันเป็นตัวตัวเล็งจังไหนเนาะ
ปั้นแบบพริกใส่อีกแค่ยุบ
เออแม่นมันเป็นตัวเล็งจังไหนบ่เนี่ย
เลยมา ปั้นละเอียดบานี่
มันเป็นตัวเล็งยังไงไม่รู้เนาะ
เปรี้ยวน่าจะได้
นั่นแหละ
อ๋อ
นะ
มันวุ่นวายกันอย่างนี้ต้องอ่ะ
คืออยู่เปรี้ยวจังใดเด่นเนาะ
โคตรวุ่นวายเลย
ซื่อๆอยู่นี่แต่พวกมัน
คือมาเปรี้ยวคือว่ามาเปรี้ยว
อืม
อันมึงมามักฮารุค่ะมันมาแตกมาย้ำเดี๋ยวที่เติมมาย้ำในอีกคือน้ำย้ำมันแตกไปเลย
ยำยำมันได้เผ็ดเปรี้ยวหวาน
แม่น
เออตรงนี้รสนั่น
เค็มนิดหนึ่งบาดไผบ่อยากส่งก็แล้วแต่สิปรุงเอาหมองหัน
อ่างคือดอกมะงาม
กูอยาก
มันเหม็นนะ
พริกดังไปหมดเลย
มันเหม็นแต่ได้นั่นน่ะ
อีดำ
จะเป็น
มันบ่แม่นธรรมดาได้ต้องอ่ะนะ มันจะสะอาดว่าซั่นเด้นั่นน่ะ
เราไปก็นะ วายเขา
สะอาดว่าซั่นเด้
ลงไปดิ
อืม
ไปเก็บบากกับคุณแม่เมียแม่ลูกหลานไปเร็วๆเอาแก๊สใส่ถุงเด้อ
อืม แต่พอกับแม่นมาด้านน่ะมันยังเหม็นเขา คันเพิ่นเหม็นนั่นน่ะ
หาถุงให้ตะเอาหา
เบิ่งฟ้าในไหนน่ะตัวฟ้าแม่
หาถุงให้คิตตี้แน่
ปิดดังมือๆเพิ่นไว้อะนะ
ไอ้นานหาถุงให้คิตตี้ยักใบกันนะไปเก็บมานะไม่ยาก
เอาถ้วยด่างมากันน่ะสูมันเหม็นน่ะมันเหม็นคือแท้
บ่ค่อยกินได้จางมันถามหา
กินนี่ยัง
ตัวใหญ่ ปลา
ปลา
ไปจ่ายเงินหลวง
เว้ย คนถามหาป๋าเพิ่นน่ะนะ
ปลาเพิ่นมักปลา
ปลาอยู่ใส่
เพิ่นมักปลา
เว้ย
มักกะด้อปลาน่ะ มันไปโรงเรียนนำหมู่เจ้าก็ไปได้อีต้องน่ะ มันรู้ซุอย่างอะ
กินแต่ปลาเด้อมันบ่กินแนวอื่นเลยจ้อง
อืม
เสียใจเด้อแม่โน้ว่ามีป่าโรงเรียน
<laughs>
มันกินยากกว่าหมู กินแต่ปลา
อืมกินแต่ปลา
ห่อเข่าไปน้ำโลด มาสอดอีก
มันบอกปลา
ปันบักปีมาใส่อีกไอ้ไหนมันร้อยบานนี่
อืม
จังงามใส่ ปันใส่กันกับอันนี้กับใบหอมนี่ ใบอันผักซี่น่ะ
ไม่หาแจกคนไหน
โอ้ยบีบเลยใช่ไหมเปาะเอียง เขาบอกพริกมาใส่มันสีสวยๆบาดนี้
ซอสพริกนั่นน่ะซอสพริกใส่โลด
โว้ยใส่เบิดละกระจบ
น้ำยำ
น้ำยำ
แล้วล่ะสีสวยแล้วล่ะ
นี่เบิ่งบัดนี้
เหม็น เหม็นยังลูก
เหม็นยังมาต้องตา
นี่แม่มุ้ย
เฮ้ยเหม็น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  โอ้โหเชฟมันยังมันเยอะจังเลยวะ
มา
ได้อีกวะ
มีแต่เชฟเต็มเลย
ใส่เบิดเลย เอาน้ำตาลมา
อืม
เอาเด็กจังหน่วย
ไม่ไม่ถูก โอ
มันติดตลอดเลยเนาะ
้ย
อาหารปลาติดกันตลอดนี่แตกตลอด
เอาคุณพี่มันคือบ่แตก หัวเขาหัวเขารถสมบัติ
<laughs>
เอามาเหตุทั้งตัดที่มันแตก
กูทอดคือบ่แตกนะโก
ไปฮ้อนพี่น้องก็เลยบ่ไปถ่ายทอดปลา
เอามาน้ำตาล
มีแต่พี่น้องต่างชาติเขาถามอยู่ว่า hello hello อยู่ hello good morning
เมื่อวานบอก
Thailand City กาฬสินธุ์ City Thailand
ปะปะปะ
ห้อยต้องตามมั่วเหลือเกินเหม็นเหม็นเหม็นเอาขี้มาใต้ดังกันนะสู เอาขี้ใต้ดังมันกันนะ
หวานในที่สุด
อะไรหวาน
ครับเราบ่นี่
บ่ที่กลับนั่นล่ะนะ
เออมุ้ยอันใจเงินโย
เมื่อย
ก็
โอ้ย เอาเมื่อเมื่อไม่บ่เฮ็ด
ก็มานั่นแล้วอยู่นี่
โอ้ยอย่ามันใส่แล้วมันเลี่ยน
อืมแม่นอยู่เลี่ยนอีเลียนเนี่ย
เอาอันนั้นมันมีอยู่ อหย่างคะเอาถุงไม่คิตตี้กันนะ
มาตรง
เอาละเอาใส่ถุงนั่นลูกละใส่แม่งเต็มเต็มมันโลด
นั่นแหละไปเก็บนะ
หนังง่ายๆสวยๆคือเจ้าของเด้อ
มึงไปเก็บอีหยังอ่ะ เพราะว่าบางอันนั้นมันจะไปขายใช่ปะ
มากันเงินปะนองบ่
ยิงได้ว่าปลาหนอกที่ดี้เป็นยังไงเนี่ยเขาว่า
โอ
อีตีมากูกินอีกแม่
ปัน
อืม
ไม่เอียง
มา
ปัน
ใส่ผักอันนี้น้ำเด้อปั่นนั่น
เออเดี๋ยวเอาไปใส่ให้เดี๋ยวข้างล่างใส่
ปั่นหยาบๆนั่น
ว่างเอาตัวออกไว้ว่าง
มึงแกแต่กูถอดชุดหนึงน่ะปลาลาดพริกน่ะกูหิวข้าวอ่ะไม่กินข้าวอ่ะ
เออนั่นล่ะ
เอามาทำไมถุงสิให้น้ำให้น้ำนั่น
อืม
ต้องกินเอามา
ล่ะวินหัวเลยนี่เมาข้างอ่ะ
ถุงกับหนังยางอยู่ใส่ยายกินเอามา
อีอ้วนกินเมื่อคืนนี่
เมื่อเช้าเพิ่นขี่รถมาอยู่นัตตี้ว่าซั่น
พี่ตายก็วิน เออ
ผู้ใด
ซอยไปกินกาแฟน้ำกันนั่นล่ะเขาก็มา
จะไปติดไปเงื่อนหนังเต่านี่บ่
โอเคขออนุญาตลงไลน์นะครับเพื่อนๆหิวข้าวแล้วเจอกันไลน์หน้าครับ
ผมที่ไหนเนาะ ปันหลังที่โอ้ยปันหลังที่เพิ่มอย่างเงี้ยได้ตาม